พี่ประกาศเลยพี่
กับ อันนี้คือ เป็นการประกาศให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทราบวันนี้เราคือจิตอาสาพิทักษ์ป่าเทือกเขาบรรทัดได้รวมกับภาคีเครือข่าย ไล่พื้นที่ไล่จังหวัดวันนี้มาตรวจป่าที่นี้ เห็นเหตุการณ์การทำลายไม้มันน่าใจให้ครับเราก็สู้ก็ประกาศก็การสนับสนุนจากภาครัฐ และพี่น้องประชาชนว่าช่วยกันเป็นหูเป็นตา หากมีอิทธิพลมาทำไม้แบบนี้ป่าไม้ของเราจะสิ้น หมดน้ำในเขื่อนนี้จะโคตรเอง ป่าไม้จะเลือแต่ต่อครับสัตว์จะไม่มีที่อาศัยเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ประกาศแบบที่ว่าโอหังบังอาจแต่เรากากระทำในสิ่งที่ทำดีอดีตเอียดเส้งเอียดที่ผ่านมาเคยประกาศทำความชั่วจับเรียกกาไทยบอกไว้มาหุ่นที่เส้งเอียดเอาหุ่นไม้เส้งเอียดเราอย่างกาประกาศวันนี้เรายิงปืนเราก็กราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องที่เห็นในภาพว่าเป็นภาพแต่ไม่ดีแต่เป็นภาพที่เราประกาศต่อสู้กับอิทธิพลที่ทำไมหากไม่หยุด ห้ามไม่กว้างปรามไม่อยู่ เราใจมาตรการเฉียบขาดด้วยจิตอาสาพี่น้องของเรา ไล่เครือข่ายพร้อมที่จะพลีชีวิตปกป้องป่าต้นน้ำรักษาป่าไว้เผื่อลูกหลานของเราป่าคือชีวิตขาดป่าคือขาดน้ำขาดน้ำคือขาดลมหายใจ ไม่มีป่าเราก็อยู่ไม่ได้สัตว์ก็อยู่ไม่ได้น้ำแห้งก็ให้กับหญิงป่าตรงนี้กับมีอยู่ไม่กี่พันไร่อยู่ติดกับเขื่อนอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสซึ่งเป็นต้นน้ำที่ไหลไปสู่แม่น้ำหลุมน้ำปากพนังเลี้ยวเลี้ยงคนไม่รู้และสรรพสัตว์ไม่รู้ขี้ลานคนบัดนี้มีคนไม่กี่คนครับ ที่ มีจิตใจเห็นแก่ตัวเห็นแก่ใดมาทำลายป่าเพราะฉะนั้นผมก็ประกาศรวมกับภาคีเครือข่ายที่อยู่ใน ความรับผิดชอบและดูแลรวมกันกับพ่อแม่พี่น้องในจังหวัดพัทลุงว่าวันนี้เราจะต่อสู้เพื่อ ปกป้องป่า ทุกพื้นที่ในจังหวัดพัทลุงตรังนคร